ผมรู้ว่าวันนี้มีงานเปิดตัวหนังสือของคุณฤชวีจากทีวีเมื่อเช้านะครับ ผมก็เลยแวะมาแสดงความยินดี
โอ้โหเจอจริงๆเลย
อะไรนะครับ
งานเขาเลิกแล้วครับมาทำไมครับเนี่ย
สงสัยคงมาเก็บของมั้งคะ
บอกตรงๆเลยนะ ไม่ชอบขี้หน้าเลยว่ะ
ยินดีด้วยนะครับคุณฤชวี งานเปิดตัวของคุณเนี่ย สนุกมาก
นี่คุณตรีวิน คุณจะปวดทำไมคะพวกฉันเนี่ยหมดอารมณ์ที่จะมีมารยาทกับคุณแล้วนะ
ผมเคยมองคุณว่าเป็นคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ขอบคุณนะครับ ที่ทำให้ผมไม่ต้องเสียเวลา
ทุเรศจริง
คุณรัน รู้ตัวไหมครับว่ากำลังพูดอะไรออกมา
รู้สิฉันรู้ตลอดฉันก็ต้องด่าคุณอยู่นี่ไงล่ะโถเอ้ยคิดตัวเองฉลาดหรือไง ถ้าคนฉลาดนะใช้คนฉลาดให้ถูกเนี่ยเขาเรียกว่าเก่งแต่ถ้าใช้ไม่ฉลาดหรือใช้ไม่ดีเนี่ยเขาเรียกว่าเลว
คุณรันครับแหมเกรงใจกันหน่อยสิครับ
คุณตรีวินฉันยอมรับนะว่าคุณเป็นคนที่ฉลาดมากที่มองหาจุดอ่อนคนอื่นแล้วก็มาเล่นงานเขาได้ตรงจุด จะเอาแบบไม่สุภาพเลยนะ คุณเลวกว่าฉันคิดไว้เยอะเลย
โดน
พยายามจะเอาชนะคนอื่นเขาโดยใช้กลโกงทุกอย่าง แต่ขาดอย่างเดียวก็คือที่ไม่ได้ใช้นั่นก็คือศีลธรรม ชัดไหม
มีศีลธรรมจนชีวิตไม่ก้าวหน้าแบบคุณ ผมเรียกคนประเภทนี้ว่าโง่
ดีวิน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณรันคุณรันคุณรันครับคุณรันใจเย็นสิครับเขาเป็นหัวหน้าคุณนะครับ
ทำไมคะเป็นอีกไม่นานหรอกเอาสิทำไมเหรอฉันรู้นะยังไงพี่สุนะก็ต้องเชื่อใจและเข้าใจฉัน
เดี๋ยวก่อนนะครับคุณรันครับ ทำไมคุณต้องโกรธขนาดนี้ด้วยล่ะครับ
ก็เพราะว่าทำร้ายครอบครัวของเราเลยสิคะ
ครอบครัวของเราอะครับ ถ้าอย่างนั้นเชิญเลยครับเชิญเลยฮะ
คุณรัน คุณรู้ตัวไหมว่าคุณกำลังทำอะไรอ่ะ
ฉันรู้ตัว ฉันมีสติ ฉันไม่ได้บ้า
คุณรันครับ อย่าต่อความดีกว่านะครับ คุณตรีวินเนี่ย เขามาจากต่างประเทศ เขาคงไม่เข้าใจคำว่า ละอาย
ที่เราคิดเก่งจังเลยนะดูดิ เฮ้ย
คุณพิมครับ ผมต้องการรายละเอียดสินค้าทั้งหมดที่เราจะไปวางตลาดที่ญี่ปุ่น นำไปให้ผมที่ห้องนะครับ
พี่ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวให้เดี๋ยวเขาจัดการให้ดีกว่า
เออใช่ใช่
เป็นคุณพิมจะเหมาะกว่า เพราะผมมีเรื่องงานอยากจะคุยกับคุณพิมพ์ด้วย
เออแต่รันว่าคือ
ผมต้องการความคิดเห็นในส่วนที่คุณรันจะต้องรับช่วงต่อจากผม มากกว่าเรื่องอื่น
อุ้ย คือคือหมายถึงว่าพวกเราอย่าจืออะค่ะ
โอเคค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปคุยเรื่องงาน ค่ะคุณสุ อ๋อค่ะ มีนัดสัมภาษณ์ตอนบ่ายสองค่ะ
อืม
อะไรนะคะ เลื่อนให้เร็วขึ้นเหรอคะ
อุ้ยเลิศ
อ๋อ ค่ะค่ะได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวพิมพ์จะรีบไปค่ะ ขอโทษด้วยนะคะคุณตรีวิน พอดีว่าพิมพ์มีนัดสัมภาษณ์จะต้องรีบไปนะคะ
ให้ผมเป็นเพื่อนไหมครับ จะได้ปรึกษางานกันในรถด้วย
คงไม่เหมาะมั้งคะ
พอดีคุณสุเขาให้แนนไปเป็นเพื่อนนะคะคงไม่ต้องรบกวนคุณตรีวินแล้วมั้ง
ผมเต็มใจครับ
เออคุณตรีวินคะ ตามยายพิมพ์แบบนี้แล้วงานที่ต้องมอบหมายให้กับรันเนี่ยมันเสร็จแล้วเหรอคะ
เออนั่นน่ะสิใช่เดี๋ยวรันก็ต้องไปคุยกับคุณสุเย็นนี้ใช่ไหมนี่ถ้าเกิดว่าคุณสุตำหนิรันเนี่ยนะว่าทำไมงานถึงไม่เสร็จรันก็บอกไปเลยนะจ๊ะว่าเพราะใคร
โอ้โหจริงด้วย
อุ้ย ตายแล้วปลาคุณตรีวินเขาพูดรู้เรื่อง เขาไม่ได้โง่ซะหน่อย
เขาเป็นคนมีการศึกษานะ
ใช่ใช่ใช่
คุณเรียนหนังสือมาใช่ไหมคะ
อืม
เอาล่ะ เดี๋ยวฉันจะไปหาคุณสุแป๊บหนึ่งนะไอ้แนนแกไปรอที่รถแล้วกัน
โอเคเลยเพื่อน
ขอตัวก่อนนะคะคุณตรีวิน
รันทำสายตาแบบนี้นะก็หมายความว่า ฉันไม่เข้าใจความคิดของคนสมัยนี้เลยจริงๆรู้ว่าเขาไม่รักก็ยังจะพยายาม อุ้ยน้องแนนอันนี้แค่พูดลอยๆใช่ไหมคะ เราไม่ได้แบบว่าพูดกระทบใครอย่างนี้ไม่ใช่เลยใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
นอกจากว่า มันอาจจะไป โดนใจบางคนเต็มๆเลยก็ได้
ตายแล้ว ตลกอ่ะ ซีนี่เป็นคนตลกมากเลยนะ
สั้นๆนะครับ ผมไม่สน
สั้นๆเลยนะครับผมไม่สน
ขอสามคำ
มันได้มาก มันได้มาก มันได้มาก